และนี่ก็เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่หัวหิน ของชายแท้ที่บางครั้งก็ไม่ควรจะได้ออกจากบ้านเท่าไหร่ และแน่นอนว่าบ้านพักพูลวิลล่าคือคำตอบ เพราะไม่ว่าคุณจะทำตัวเพี้ยนขนาดไหนก็คงไม่มีใครรู้ และทริปนี้ก็ไม่ได้มาวางแผนเพื่อเมาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีวัดสวยๆที่อยู่ติดกับทะเล และคาเฟ่ที่อยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า ที่รอพวกเราไปถล่ม เอ้ย ไม่ใช่ดิ รอพวกเราไปเที่ยว
สวัสดีครับทุกคน แดดร้อนมากวันนี้ นี่เรานัดกับเพื่อนไว้เก้าโมง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้ใครจะสายที่สุด ไปครับ
ใช่
มาแล้ว
ถ่ายอะไร
นี่กี่โมงแล้วพี่
เก้าโมงสองนาทีครับแต่ผมมาผมมาเก้าโมงนะผมมาเก้าโมง
โอเคโอเค โอเค โอเคโอเค
นอกจากไอ้หนุ่มคนนี้ก็แน่นอนว่าไม่มีใครมาตรงตามนัดอีกแล้ว
ห้านาที
เออ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีบทลงโทษสำหรับคนที่มาสายอย่างไอ้คนนี้
ปูนอยู่เซเว่น โอเคครับ นี่คือ คนสุดท้าย
ผมช่วยคุณยายข้ามถนนอยู่
เออโห
เป็นการแก้ตัวที่กิ๊บเก๋เวลิกูด
ย
แต่ต้องมีหน้าต่าง
นี่นี่ก็ริมหน้าต่างเปล่า เขาใช้ว่าเพื่อนแก๊งชายแท้ร่วมหัวจมท้าย
มากินข้าว เพราะว่าข้างนอกรถติดมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอของกินอีกทีเมื่อไหร่ ก็เลยแวะก่อน อ่าแดงนี่คือการไปเที่ยวครั้งแรกของมึงเหรอ
ใช่ครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าได้มากับพี่ที่ทำงานด้วย
ไอ้ตัวนี้แหละตัวตึงของทริป ไม่รู้ว่ามันจะไปสร้างวีรกรรมอะไรบ้าง
แล้ว ล้าง ล้างล้างล้าง เหี้ยมันใช้ทีล้างตีมันโคตรเหี้ยเลย
นั่นไง ตดยังไม่ทันหายเหม็น ใช้พี่ในทีมล้างตีนเสร็จแล้วก็ไปกันต่อ ทริปนี้เราจะมุ่งหน้าลงใต้สู่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเราจะไปเช็คอินกันที่แรกที่วัดห้วยมงคล สักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ และต่อด้วยหมู่บ้านประมงเขาตะเกียบเพื่อซื้อของสด จากนั้นก็มุ่งหน้าสู่ที่พักโอเดนเต้พูลวิลล่าหัวหิน และพอในวันรุ่งขึ้นเราก็จะไปวัดถ้ำเขาเต่าที่เป็นวัดติดทะเล ก่อนกลับก็ไปทำตัวชิลๆที่ Loch Camp กูอ่านชื่อเขาถูกป่าวะเนี่ย
วันเดียวเราก็ต้องกลับก่อน ทีนี้เรื่องของเรื่องเลยคือพอมาวันนี้เสร็จปั๊บ <laughs> ย้ายงานเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเออเฮียลองดูดีกว่า
เอ๊ะคุณพี่เขาต้องการจะสื่ออะไรปะนะ
เราเน้นเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ชิ้นละยี่สิบบาท ถ้าจะซื้อกลับบ้านหมดแค่สามชิ้นละยี่สิบบาทห้าสิบบาทสี่สิบบาท นี่หมายถึงของดีหลวงปู่พระเก้าสิบเก้า
ไอตัวนี้พิเศษมาก
เก้าร้อย
สั่งอะไรให้มันทำมันก็ทำหมด ยกเว้นสั่งให้มันทำงาน
หนึ่งร้อยสองร้อยมีวัตถุมงคลตามกำลังไม่เป็นไรหลวงปู่ทวดนี่แนะนำ
อืมปัญญาอ่อนก็งี้
โอเค นี่ อยู่ที่วัดห้วยมงคลนะครับ วัดที่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ๆแต่ว่า ร้อนมากข้างนอกเลยหลบมาหนีร้อนข้างในเดี๋ยวไปดูบ่อน้ำข้างล่างกันดีกว่ามีอะไรบ้าง
บ่อน้ำเขาใหญ่มากคนดูสามารถซื้อขนมปังมาให้ปลาได้ปลาก็มีเยอะแยะแหละแต่ไอตัวนี้เขาอยากจะให้อาหารอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปลาเออเอาเอาเอาเข้าไป
อ่านไหมเขาบอกว่าห้ามให้อาหารนก
สีแดงเขามีป้ายบอกอยู่
เออเนี่ยห้ามให้อาหารนกพิราบ
เมื่อก่อนมันเป็นวัดที่ คนเยอะมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ คนก็น้อยลงไปเยอะไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่โควิดหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ยัง มีคนอยู่บ้างมีคนอยู่บ้างก็ร่มรื่นดีครับแต่เมื่อกี้ข้างนอกร้อนมาก ไปดีกว่า
สักการะหลวงปู่ทวดเสร็จแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อครับคนดู และสถานที่ต่อไปก็คือหมู่บ้านประมงเขาตะเกียบ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาตะเกียบนะครับเรามาหาซื้อ
เขาตะเกียบ
ของสดกันอยู่ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปกินบ้างเดี๋ยวเรามาลองดู
เรือประมงเป็นร้อยลำเลยฮะคนดู พอพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าเรือลำน้อยๆเหล่านี้ก็จะล่องออกสู่ทะเลเพื่อหาปูหาปลาและถ้าใครอยากรู้ว่าแต่ละวันพี่ๆเขาจับอะไรมาได้บ้างให้ลองมาดูที่นี่ในตอนเช้าคึกคักมากครับทุกคน และแน่นอนการมาเช้าสำหรับพวกเราคงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากแต่ก็ยังมีวัตถุดิบสดๆจากร้านอาหารริมเขาตะเกียบเยอะแยะเต็มไปหมดให้คุณเลือกสรร แผ่นน้ำระยิบระยับและขุนเขาทอดยาวเป็น background ราวกับว่าที่นี่คืออ่างเก็บน้ำเขาเต่าเออก็ใช่แหละอ่างเก็บน้ำเขาเต่าพูดเพื่อและคืนนี้เราก็จะนอนกันที่ Odente Pool Villa หัวหินอยู่กินกันที่นี่แหละครบๆ
เฮ้ย
มุมนู้นน่ะมันจะโค้งไปทางหน้าภูเขาเล็กๆได้ครับ
อ่า
แล้วพอเข้าไปสุดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีป้ายให้เห็นแล้วว่าไม่ให้รถไปต่ออ่า
อืม
ประมาณนั้น
ชีสเบอร์เกอร์
มี airbag airbag
ชีสเบอร์เกอร์
ชีสเบอร์เกอร์
มาบ้านเขาให้เขาซ่อมจักรยานให้อีก
เอาเอา เอาเลยครับ
เย่ขอบคุณครับ
A few moments later.
ที่เคยบอกไว้ก่อนหน้าไม่เกินจริงคนดูว่าการเปิดกล้องวงจรปิดเป็นเรื่องดีไหม ใช่แล้วครับ ยังไม่ทันไรไอ้หนุ่มสองคนนี้ก็ทำจักรยานบ้านพักเขาพังซะแล้ว เมื่อกี้ยังขำๆกันอยู่ตอนนี้เรียกว่าขำกันไม่ค่อยจะออกจักรยานดีๆมันเอาไปขี่ให้ล้อเบี้ยวได้ ผมจะเครซี่ครับคุณน้า ค่ำคืนอันสุดจะเพี้ยนผ่านไปเร็วมาก ได้เวลาตื่นเช้ามาเรียกสติกันซะหน่อย และวัดถ้ำเขาเต่าที่ออกจากบ้านไปเพียงไม่ไกล จนทำให้บางคนยังไม่ฟื้นจากอาการเมาขี้ตาด้วยซ้ำ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นอีกครั้งด้วยวิวสวยๆ
วัดถ้ำเขาเต่าเอ่อไม่เคยมาเหมือนกันมาแถวนี้บ่อยนะแต่ไม่เคยมาที่นี่เลย ติดทะเลแบบนี้เลย
บางทีคนเราใครมันจะไปรู้ว่าความสุขและความสวยงามก็อยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เอง ไหว้พระทำบุญไปพร้อมกับดูวิวสวยๆ ช่วยสงบจิตใจที่ฟุ้งซ่านจากการทำงานมานานเป็นปี ความทรงจำดีๆก็คงเกิดขึ้นได้ไม่ยาก
เป็นวัดที่บรรยากาศค่อนข้างดีนะ มันมีตรงที่มันสวยบ้างตรงที่แบบเอ้ยมันน่าจะสวยได้มากกว่านี้บ้างแต่แบบ โอเคเลย ก็เดิน ผ่านมาก็จะเจอกับ ตรงโซนที่มันเป็นแบบของฟงของฝาก แวะซื้อได้
ทำบุญเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปทำเท่กันบ้างครับคนดู กับสถานที่ที่มีชื่อว่า Loch Camp คาเฟ่สุดชิลในสวนริมอ่างเก็บน้ำเขาเต่า บำบัดจิตใจที่ยังมอมเมาของพวกเราได้เป็นอย่างดี ถึงแม้บางทีอากาศจะร้อนไปหน่อยแต่ก็ยัง feel good อยู่
มาจากวัดเมื่อกี้นะ เรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยแต่ว่ามาหาอะไรกินรองท้องกันก่อนแหละ ก็จะมีพวกเบเกอรี่ มีคาเฟ่ มีกาแฟชาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำเขาเต่า อยู่ติดกันเลยดีกว่าเนาะอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ
แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกบอกแล้วว่ามาทำเท่กันจริงๆ และที่จริงไปกว่านั้นก็คือพวกเราถึงเวลาต้องกลับบ้านกันแล้ว ความสุขและความเพี้ยนของชายหนุ่มถือว่าหมดลงเร็วมาก เมื่อเทียบกับเรื่องงานที่เขามัวแต่หมกมุ่นใช้เวลาอยู่กับมันทั้งวัน แต่ความจริงก็คือความจริง พักผ่อนเก็บบรรยากาศดีๆ มีเรี่ยวมีแรงกันแล้วก็กลับไปทำงานกันต่อ เก็บเงินเก็บทองกันใหม่เราจะได้กลับมาเที่ยวกันอีกไวๆครับคุณน้า มาแล้วก็ไปหาฟู